สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านพี่แลวแล้วครับ หรือพี่คมสันใจเย็นทักทายหน่อยครับ
ครับเลยครับ
สวัสดีครับ เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปบ่อดินครับ
ออกบ่อดินนะฮะ
บ่อดินที่มีคนตายครับ
<laughs> ข่าวเพิ่งออกหยกๆก็ยังจะไปอยู่นะฮะ
สาวที่คิดถึง
และนี่คือน้องแมวบ้านพี่แลวนะ สวยมาก มีอีกเยอะแยะ แมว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  แมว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  เหล่าบรรดาแมวแมว เยอะแยะมากมาย เอารถจอดไว้ที่นี่ครับ เรากำลังออกรถ นี่นะฮะ แล้วปิดบ้านแล้วครับ ไปแล้วครับแล้วพร้อมแล้วครับ
ฮะ
ไป
พ่อไม่อยู่นะครับเลยต้องแอบหนีเที่ยวครับ
เป็นลูกที่ดีจริงๆแต่คาดเบลกันนะครับ
เป็นลูกที่ดีครับ
ไปกันเลยเลยครับ
ไปครับ
เอาเลยครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หวานจริงๆผู้ชายคนนี้
ตกอ่ะ
เ
เฮ้ยแค่ไปอ่ะ
ไป
เออ
รถเครื่องไงอย่าขับรถน่ากลัว เอ้ยก็ไหล
จะส่องกระจกก่อน
ครับเรากำลังจะไปแกรนด์แคนยอนนะครับ
ไปแวะดูเฉยๆครับ
แวะดูนะครับถ้ามีคนเล่นก็จะเล่น
แวะดูเฉยๆจริงๆ ไม่เมานะครับหน้าอย่างเงี้ยไม่เมาเลย
ไม่เมาครับ
ไม่เมาไม่เมาจริง
เราในรถเรามีบัตเก็ต มันทำเองผสมเอง เยี่ยมไปเลย ฮ้อนเนาะวันนี้
ๆ
เล่นน้ำ จนเพื่อนมากับมา
เขากลัวผีตายเขาน่ะ โอ้โหเขาล่ะ
ครับแล้วเราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วครับ แกรนด์แคนยอน
ที่เล่าขาน ถึงตำนาน
ถึงตำนานเล่าขาน
แต่เมื่อกี้เห็นรถตำรวจนะ
นั่นสิก็ยังมีคนมาเล่นกันอยู่นะครับและมีตำรวจ เดินเข้าไปตรงนั้นนะครับเขาบอกห้ามเล่นก็ยังเล่นกันอยู่นะฮะ
เรารอดูสถานการณ์ก่อน
เรารอดูสถานการณ์กันนะเห็นไกลๆเห็น people ชาวต่างชาติกำลังโดดนะฮะ หรือว่าตำรวจก็จะมาเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไป ดูกัน ใจจริงอยากเล่นนะ
โคตรอยากโดน
ใจจริงก็อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากเล่น
เพราะว่ากลัวเรื่องทางกฎหมายใช่ไหม
ใช่
3 4 action สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วนะฮะ
เรามาถึงสถาน
แกรนด์แคนยอน
รู้สึกอะไรแปลกตาไปนิดนิด นิด
จากที่มีบ้านหลังน้อยๆอยู่ตรงนี้ฮะตรงนี้นะฮะกลายเป็นแบบนี้ครับ เรามาถึงเราสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเล่นดีไหม เขากลับกันหมด
หันกล้องหันกล้องหันกล้อง เพราะว่ามีบางอย่าง
ชุบนั่นไงครับพลังงานลึกลับ
นั่นคือเหตุผลที่เรายังไม่กล้าลงเล่น
เรา กลัวแบบไม่มีเหตุผลนะฮะ เราเห็นเขาเราก็กลัว เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันนะฮะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีต้นปาล์มนะฮะมาใหม่ ซึ่งถามคุณลุงเมื่อกี้แล้วครับเขาจะบอกว่าเขาจะทำเป็นร้านกาแฟและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ถ้าเขาเปิดให้เล่นจริงๆก็ดีเนาะ
ครับ ดูจากตรงนี้นะฮะ ก็ยัง beautiful อยู่นะฮะ จากจุดตรงนี้ตรงที่มี โศกนาฏกรรม อาจมีพลังงานบางอย่าง แต่เราไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
เราไม่ค่อยสันทัด
แล้วนำไปแล้วครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับเราจะไปให้ถึงยอดภูเขาเอเวอเรสต์ตรงนั้นนะฮะ
ยอดนู้นเหรอ
ตรงนั้นคือสิ่งที่เราหมายปองมาตลอดทั้ง
รู้ใช่ไหม นั่นคือหนึ่งในเป้าหมายชีวิต
ชีวิตของพวกผมนะฮะคือโดดที่นั่นให้ได้ จุดนี้นะฮะ เวลาเล่นน้ำต้องเช็คความพร้อมของร่างกายตัวเองนะครับว่าพร้อมหรือไม่ ไม่พร้อมอย่าเล่นครับ นี่ก็เดินไปเรื่อยๆ
ผมไม่พร้อมนะครับถ้าคุณมันยังไม่พร้อม
ผมไม่เล็กนะครับ
นะผมเล็กนะ
และ <laughs> ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือผู้หญิงใส่บิกินี่นะ
ฝรั่ง อ๋อฝรั่งอ๋อ
ฝรั่ง
อันนี้ก็คือเป้าหมายอย่างหนึ่งของพวกเรา
เป้าหมายของเรานะฮะ
เราชอบเราชอบ
ตอนนี้เราเดินมาได้หน่อยนึงนะฮะ คงรู้แหละ
<laughs> หรือว่าเขารู้แล้วเขาไม่กลัว
เขารู้ไม่กลัวไม่แคร์ Hi hello ครับตอนนี้แล้วก็อยู่ข้างล่างนะฮะ เอาของไปวางสัมภาระไปวางนะฮะ ยังไม่เข็ดกันครับ อันนี้คือ people ฝรั่งนะฮะ ยังมีกลุ่มสองคนแรกโดดไปแล้ว
เฮ้ยตำรวจไปยัง
ไปแล้ว มันถอดเสื้อเลยครับ
ได้แค่ว่าคิดถึง
โดดปุ้งกะ
เย้
Hello.
When you jump?
Oh, but this for Dana.
ไม่ได้มานานนะ
ไปเลย
ไม่ได้มานานนะ
1 2 3ไปแล้วครับเพื่อนผมไปแล้ว ว้าว
She's trying to do a hurdle. Are you gonna do a hurdle?
No. I'm gonna go like right here.
You have to get a running start, Ryan. Go! What? Wait! Oh. Oh! <laughs>
Okay, your turn.
Yeah. Is it better over here? Is it better over here?
Go for it.
Tell me when you're ready. Okay.
เพื่อนเยอะ
Oh man!
เพื่อนเป็นชาวต่างชาติ
เพื่อนแถวบ้านเพื่อนแถวบ้าน
เพื่อนแถวบ้าน
Ready? 3,
2 1 go!
Holy shit!
<laughs> Yeah, man. Are you ready? You ฝรั่งใช่ไหม
กูก็คิดว่ากูเป็นฝรั่งแล้วละกันนะ
ไปเลยเพื่อน โดดไปเอาให้เท่นะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งไปแวะดูเฉยๆครับ
แวะดูนะครับ
แวะดูเฉยๆจริงๆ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 
ไป
Hello. <laughs> Why'd you jump?
When you jump?
Yeah.
Okay, I should.
Yeah.
You're on camera. Yeah?
It's good?
Yeah.
Ciao. Come up, come up, come up.
Come up, come up.
Dude, it doesn't look that high up. Once you get here, it looks alright.
Come on, man.
See ya.
Oh! Whoa! <laughs>
Oh my god, dude! That is mental!
Awesome!
Oh, dude, you have to
It's good. Fuck. Okay.
Come on, let's do it.
Girls are there, and I've got no excuse.
Yeah.
Shit.
Go! Go! <laughs>
What do you say?
Dude, I forgot I brought my wallet.
We can walk up in here.
รู้สึกยังไงบ้างครับแล้ว
ก็รู้สึกดีครับเห็นเพื่อนๆสนุก
เพื่อนสนิทเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนสนิท
สนิทมากเลย
ตั้งแต่เด็กเลย รู้จักกันตั้งแต่เด็ก
สองคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อคนนึงชื่อมาร์ค
มาร์คนะ
มาร์ค
มาร์ค
อีกคนนึงชื่อลิซซี่
ลิซซี่ซี่อะไรครับ
ซี่ด้วง
นี่กำลังเล่าขวัญ people ต่างชาตินะครับ นี่คือเราเพื่อนๆของพวกเรานะครับ สนิทกันมากเลยชวนกันมาเล่น
แหล่ได้อีกแหล่ได้อีก
คนที่อยู่ตรงกลางนี่ครับชื่อหม่องครับ คนซ้ายชื่อสีมวย
Where's your bag?
คนนี้ชื่อคำเป็งนะฮะ
We'll go with this one.
ไปเลยฮะแถฮะ
Sure.
แถได้ ชื่อมึงเลย
เรามาด้วยกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันมากเลย
รู้จักกันตั้งแต่สมัยไหน
สมัยอนุบาล4ครับ
อนุบาล4
มีหรือเปล่าวะ
ตอนนั้นผมเรียนอยู่
ไปแล้วครับ
ตอนนั้นผมเรียนอยู่เม็กซิโก
ผมอยู่เท็กซัสครับเท็กซัส
อนุบาลเม็กซิโก
ครับ เอาพี่แล้วครับถ่ายผมหน่อยครับผมจะโดด
อ้าวหายอ๋อมาแล้วมาแล้ว สวยงาม
ครับ ทำไม
ที่เราไม่ได้มานานนะครับ
ครับ
บอกตรงว่า
กลัวไหมครับ
ดูหน้าผม เห็นหน้าอย่างนี้คิดว่าผมกลัวไหม
กลัว
กลัว แต่โดดไหมโดดไปแล้ว
โดดไปแล้วฮะ
เพื่อความเสียววูบวาบ
ไปเลยครับ
ฮะให้กูไปอีกแล้ว
ครับ เฮเลลูยาหมดติ๊กฟู เอาละครับต่อไปนี้คือวีรบุรุษคนต่อไปที่กำลังจะโดดนะฮะ เขาคือหนุ่มที่มาจากแดนไกลเขามาพร้อมกับความมั่นใจให้ตาย
กูไม่ได้มั่นใจอะไรเลย
พร้อมนะครับพร้อม
เห็นอย่างนี้นะครับ
Ready
ฮะ
Set
กูยังไม่พร้อมเลย
เอเดตึงตึง
ตึงตึง
นี่คือมหากาพย์
ฮาเลลูยา
พร้อม ไปเลยพ่อหนุ่ม ขี้เมา
บอกได้เลยว่าตรงนี้สูงกว่าตรงนู้นนิดหนึ่ง
นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว ด้วยความรู้สึกนะแต่ไม่เคยวัด
เขียวขวาเด้อเอาซ้ายนะ
ฮะ
เอาซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ซ้ายดีกว่า ขวาตึง
เย็บมานิ่มหน่อย โอเค สองสามไป
มากับมือตีนยันนี่เลยเดี๋ยวดึงให้ หนึ่ง สองสาม ทำม้วนเหรอใช่ทำแบบกล้าม้วนอ่ะ
ม้วนไปเลอะ น้ำหนึ่งม้วน
ฮะ
เจ็บกระหลังนะ แย่โดดเอามือนำ ยิงโดดแนวตั้งมาก่อนมือนำแล้วตีนตามฟุบเลย เอามือตัว เอ้ย
ปีหน้าของแบบปะ เจ้ามีไข่มาถีบตก โลมาได้ไหม ได้แผลมันนิดนึง
ทำไม
ฮะ
ไม่ได้เล่นใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่เล่น แค่ไปดูเพื่อน สมัยเด็กๆเล่นเฉยๆ พอดูแลพวกมันอ่ะเลยได้แผลมันนิดนึงดู
เพื่อนชื่ออย่างอ่ะ
เพื่อนชื่อลิซซี่
ลิซซี่กับอะไรอ่ะ
หมอก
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 แล้วเตียวยังมาเปียกวะ
ฮะ
เตียวยังมาเปียก
ขอน้ำหดใส่ตะกี้อ่ะ ขอน้ำหดใส่ฮะอยู่บนผาจะสูงไม่หดมาได้ได้หมู
มันแหละคนแรกโดนเลย ตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะครับ มีกำลังใจไปปั่นงานต่อ
มีกำลังใจแต่กำลังกายนี่ลงน้ำไปหมดแล้วครับ
ไปหมด
กลับบ้านอาบน้ำนอน
ดูแสงทองกันยามเย็นนะโอ้มันสุดยอดไปเลย แถวนี้บรรยากาศดีครับ แสงพระอาทิตย์เรืองรองอ่องอำไพ สวยสวย